สวัสดีครับเพื่อน วันนี้วันศุกร์ฮะ วันศุกร์ผมก็ พอดีมีข่าวด่วน จะมาเล่าให้เพื่อนฟัง ผมได้ดูข่าวชิ้นนี้แล้วผมโหมา ปวดตับครับ คือมันเกิดความรู้สึกว่า ประเทศเราเนี่ย มันยังไม่มี ความยุติธรรมเลย มันยังไม่เลิกทาสเลยนะฮะ รัชกาลที่5สมเด็จพ่อท่านได้เลิกทาสมาแล้วนะฮะ ไม่ให้หมอบกราบไม่ให้คานให้ทันสมัย เหมือนนานาประเทศนะฮะแต่ทุกวันนี้ประเทศเรายังมีทาสอยู่ มีทาสอยู่แน่นอนเลย อย่าง มีคนไปร้องเรียนคุณหนุ่มกรรชัยนะ เป็น ทหารหญิงนะครับเป็นทหารหญิง ก็ไปร้องเรียนว่าโดนทารุณกรรมนายจ้างก็เป็น เขาเป็นตำรวจสันติบาลนะผมไปขุดมาแล้ว ยศ10ตำรวจเอกนะ ตอนนี้ตำแหน่งเขาเนี่ย ตำแหน่งเขาคือสังกัดผบ.หมู่ กองกำกับการ4บกส1นะฮะสังกัดเขาอะนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขา ที่ไปขุดมาเนี่ย ไปช่วยราชการที่กรมนนะครับ ภาคใต้ ช่วยราชการที่ภาคใต้กรมนแต่ว่าไม่ทำงานนะอยู่บ้านอยู่ แล้วก็ข้อหาหนักๆก็คือค้ามนุษย์นะฮะเอา นายทหารหญิงมา เป็นคนรับใช้ที่บ้าน ทหารหญิงก็ยศใน10นะ ทหารหญิงคนนี้เนี่ยสมัยก่อนก็เป็นคนชงกาแฟที่ร้านนางคนนี้ นะครับนางคนนี้เนี่ยอ้างว่าเป็นเมียสวนะแต่ไปขุดมาแล้ว น่าจะเป็นเมียน้อยสวผมก็ไม่รู้อ่ะสวท่านไหนนะมีอำนาจมากสามารถฝากคนเข้ารับราชการทหารได้ใช้เงินประมาณ 200,000 กว่าเขาบอก 270,000 ฝากเข้ารับราชการทหารแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็ทำงาน รับราชการในต้นสังกัดนะ1 ปี 1 ปีปุ๊บ ก็ขอตัวมาช่วยราชการ ช่วยราชการที่ไหนวะครับที่บ้านของนางคนนี้นางตำรวจคนนี้ตำรวจสังกัดผมไปขุดมาแล้ว คนนี้เนี่ยเขาเป็นตำรวจจริงนะ เป็นตำรวจจริง นะครับ ตำรวจ สันติบาลด้วย นะครับ ตำรวจสันติบาลเนี่ยนะคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวทหารหญิงคนนี้มาทำงานรับใช้ที่บ้านแล้วก็โอ้โหบัดซบมากครับยุคนี้ 2002 เนี่ยนะ ยังมีระบบนี้อยู่นะครับเนี่ย เงินเดือนก็ไม่ได้นะครับเงินเดือน ไอคนนี้แม่งเขายึดหมดนะครับแล้วก็ทารุณกรรมโหดร้ายทารุณตอนมาอยู่แรกๆก็ไม่เป็นไรหรอก พอต่อมาเนี่ยนะครับ รับใช้ตั้งแต่เช้าจนค่ำแล้วก็นวด จนหลับอ่ะ ถ้าไม่นวดแม่งไม่หลับต้องนวดมันแล้วก็ ทำร้ายร่างกายนะจะบอกให้เนี่ย ใช้ไม้แขวนเสื้อตีจนไม้แขวนเสื้อหักเลือดสาด ให้ตบปากตัวเองจนเลือดออกถ้าเลือดไม่ออกห้ามหยุดนะฮะ แล้วก็ตลอด2 ปีเนี่ย ทุกอย่างเลยแม่งฆ่าทาสแบบสุดๆเลยผมดูแล้ว มันน่าจะเป็นโรคจิตนะไอ้คนคนนี้นะใช้เหล็กทุบตี ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตร่างกายนะครับใช้แอลกอฮอล์สเปรย์ในฉีดผมแล้วก็เอาไฟจุดผมไหม้เลยหัวโกนเลยนะ แล้วก็ โดนใช้งานยังกระทาสนะให้คานตลอดคานแบบทาสน่ะ มึงห้ามยืนถ้ามึงยืนมึงโดนเงี้ย โอ้โหแบบ แล้วแม่งอัดคลิปไว้ด้วยนะคลิปที่หลุดมาหมายว่ามันลบไม่ทันไง มันลบไม่ทันคลิปเลยหลุดมาตอนตีอะไรเฮ้ยเลือดหยดมึงเอาผ้าไปซักไปดูนะรายการโหนกระแสนะคุณไปดูไปย้อนดูย้อนหลังนะผมดูนะแบบ ประเทศเรามันยังมีฮะ มันยังมี คนแบบนี้อีกนะเนี่ยโอ้โหใช้เครื่องไฟฟ้าช็อตตัวใช้ฟุตเหล็ก สับใบหน้าจนหน้าแหกตบปากจนเลือดกบนะครับตอนนี้เขาไปแจ้งความแล้วที่สภ.เมืองราชบุรีนะฮะกว่าจะออกมาได้ก็มันข่มขู่เอาเงินมันบอกว่า ถ้ามึงจะออกไปนะมึงเอาเงินมา 91,500 บาทค่าเสียหายค่าหาค่าเหี่ยวอะไรมันไม่รู้นะมันบอกนะเขาก็เลยวางแผนว่าเอาเงินมาให้มันก็เลยปล่อยตัวออกมานะฮะ แต่ก็มันก็ ไม่ยอมไปโรงพักอ่ะตำรวจให้ไปก็ไม่ไปว่ามันใหญ่กูไม่ไปมีอะไรเปล่ามันบอกแล้วอัปเดตโทรมาขู่หนุ่มกรรชัยด้วยขู่ก่อนเข้ารายการด้วยมึงอย่ายุ่งด้วยอะไรเงี้ยขู่ ทนายไพศาลขู่ไอ้คุณกัน จอมพลังด้วยบอกมึงอย่ายุ่งนะมึงยุ่งเดี๋ยวมึงจะโดนนะเนี่ย ก็สื่อสารมวลชนก็ช่วยนะมันอยากดังก็ช่วยมันหน่อยนะผมก็ในฐานะสื่อเล็กๆคนหนึ่งนะ อยากดังเดี๋ยวกูจัดให้ก็เลยมาเล่าข่าวเพื่อนฟังว่า มันมีอยู่จริงครับไอ้คนโรคจิต และมีอำนาจ ทำได้จริงด้วยมันสามารถฝากคนให้เป็นทหารได้ที่ดูนี่ ยศใน10อะฝากได้คิดดู ไปดูเองไปขุดเองแล้วกันนะว่ามันยังไงฝากกันยังไงยังไงนะแต่กองทัพไทยเนี่ยแถลงข่าวแล้วอ้างว่า ไอ้ทหารหญิงคนนี้เนี่ยได้ลาออกจากราชการแล้วไม่เกี่ยวกู กองบัญชาการกองทัพไทยแถลงข่าวแล้วนะครับส่วนสันติบาลก็แถลงข่าวไม่แพ้กันบอกว่า ไอ้10ตำรวจเอกผู้หญิงคนนี้นะ มีจริงตำแหน่งผบ.หมู่สันติบาลตอนนี้ก็ช่วยราชการอยู่กรมน.ภาค 4ส่วนหน้านะฮะแต่ไม่เห็นมันทำงานเลยมันก็มาเนี่ยกดขี่ข่มเหงไอ้ทหารหญิงคนนี้นะจนเขาทนไม่ไหวจะฆ่าตัวตาย แล้วยึดโทรศัพท์ก็ยึดไงบังเอิญวันนั้นน่ะ ได้มีโอกาสโทรศัพท์ไปฟ้องแม่ แม่ก็เลยมาดูโหเจอลูกเต้านั่นหน้าตาเละเทะก็เลยทนไม่ไหวก็เลยต้องมาร้องเรียนสื่อสารมวลชนนะร้องเรียนคุณหนุ่มกรรชัยนะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาในวันที่18นี่เองเขาก็เลย ร้องเรียนปุ๊บไปออกรายการโหนกระแสเนี่ยเพื่อนไปรีรันดูแล้วกันนะรายการโหนกระแสเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่า ประเทศเรายังมีระบบทาสอยู่ เข้าใจแล้วมีฮะทุกวันนี้มีจำได้ไหมทหารไปเลี้ยงไก่ ทหารไปเป็นทหารรับใช้คุณนายซักเกงไงคุณนายนู่นนี่นั่นเนี่ยขับรถให้นายเนี่ยมีครับอย่าปฏิเสธเลยว่าไม่มีนะมีจริงนะ เนี่ยผมถึงบอกไงว่า มันต้องปฏิรูปกองทัพ ปฏิรูปตำรวจด้วยเนี่ยนี่ตำรวจเอาทหารมาทำงานรับใช้ได้แสดงว่ามันใหญ่จริงฮะไม่ธรรมดาหรอกฮะ โอ้โหก็โปรดติดตามตอนต่อไปฮะว่าขนาดว่าผู้หญิงคนนี้ยศ10นะ ยศใน10นะบอกให้ แต่ทำงานได้ปีกว่าเองทำงานรับใช้หน่วยแล้วก็ขอตัวมาช่วยราชการเนี่ยเงินเดือนไม่เคยจับมาตกนรกเนี่ย2 ปีฮะอยู่บ้านหลังนี้2 ปีนะ ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันนะรับใช้อย่างทาสนะโอ้โห ก็เลยเก็บมาเล่าฮะว่า ประเทศนี้นะประเทศกูมี แม่งก็มีอะไรเหี้ยๆอย่างเงี้ยนะ ก็ ผมไม่มีอะไรจะพูดนะก็ตามข่าวดูแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ข่าวดังแล้วดังมากจนผมอดไม่ได้ที่มาเล่าให้เพื่อนฟังไงนะฮะเพื่อนคิดไงก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะคอมเมนต์หน่อยแล้วกันแล้วก็ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะฮะ ผมก็ เดี๋ยวตามข่าวนะว่าจะเป็นไงต่อไปนะฮะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมไปทำข่าวด้วยตัวเองแล้วกันว่าไอ้คนนี้อยากเห็นหน้าเหมือนกันนะว่ามันเป็นคนประเภทไหน นะพ่อแม่เลี้ยงมาอย่างไรถึงสันดานอย่างนี้นะเห็นคน ไม่ใช่คนนะเห็นคนเป็นสัตว์นะมันให้คานเลยนะคานแล้วก็ไปดูในคลิปมันใช้ไม้แขวนเสื้อตีตีจนเลือดสาดนะแล้วเลือดหยดนะมึงเช็ดมึงเช็ดมึงเช็ดมึงโอ้ไปดูในคลิปบังเอิญว่ามันลบไม่ทันไงแล้วคนประเภทไหนได้ว่า ทำร้ายร่างกายคนแล้วแม่งอัดคลิปไว้หมดอัดไว้ทุกอย่างนะที่มันทำเนี่ย อัดแล้วมันก็ลบมันก็ลบบังเอิญว่าตรงนี้มันลบไม่ทันไงมันก็เลย มีให้เรามาเห็นเนี่ยในโหนกระแสนะเพื่อนไปดูแล้วกันนะครับ หมดคำจะพูดครับกับประเทศนี้กับคนประเภทนี้ผมว่าแม่งโอ้โห ถ้าเป็นลูกหลานผมนะผมยิงกระบาลเลยผมบอกตรงผมไม่เอาไว้หรอก นะผมโหแม่งสุดๆเลยบอกให้ ก็ ออกบ้านใส่แมสครับเข้าบ้านอาบน้ำสระผมแล้วก็เดี๋ยวตามข่าวต่อไปนะเดี๋ยวผมขุดมาให้ดูนะว่า มันจะจบยังไงเรื่องนี้นะมันจะมีการประนีประนอม กระเช้าใหญ่ไหว้สวยเปล่าแต่ผมว่าคงไม่ใช่แล้ว มันอย่างนี้มันค้ามนุษย์ครับค้ามนุษย์ โดยชัดเจนแล้วครับโอเคครับสวัสดีครับมโนกนคกครับสวัสดีครับ คอมเมนต์มาครับอยากรู้ครับคิดอะไรอยู่ครับสวัสดีครับ